ออมแกลัดดูซสมายจนแทไม่อยากให้ใครได้เห็นเธอบอกเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็นต่อให้ร้อนอก็เป็นคนทำให้หัวใจฉันเย็น มากกว่าร้อยที่ให้เธอไปและมากกว่าล้านเปอร์เซ็นใครมันจะไปคิดว่าเธอจะทำน้ำตากระเด็น <Yeah. S 2> แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็น <Yeah. S 2> กูเล่นเหตุตั้งแต่สิบสี่ I feel like Jaden <Yeah. S 2> You a Why girl w h o lie to me you lie e v e r y day yeah. สรุปว่าเรื่องทั้งหมดมันเฟกกระซ่าต้องกี่ประเทศหนาว่าเรื่องของเราทั้งสองแค่จินตนาการัน,น,น,ทนรเท All I feel so levitate หนาวไม่คิดว่าเธอจะร้ายยิ่งกว่าซาตาน จะคิดว่าผมคนนี้มันไม่ขนาดนั้นสินายมึงควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระตอนอยู่กับเธอก็เอาแต่เมาเลยไม่ได้ตามงานราะใครไม่เป็น g o ้ got a curse more t m a n desires uh. เราอยู่คนเดียวว่าตุก,กตาไี้ให้ไปกอนซะเธอเคยกระซิบไปฟังดีหัว่าเธอเป็นของฉันตอนอยู่กับเธอมัน สถากับคำว่ารับสุดทายก็หลอกกันถ้ามีอะไรจะพูดไหมไเธอก็แค่บอกมาขอความที่อยากจะมอบไปให้กับคำว่าบอกแล้ว เรื่องของเราอีกเรื่องได้แต่บอกกับเพื่อนเอามาบราแต่ถามว่ามึงโอเคไหมเลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่ากูจะรอจนฟ้าสว่างเดิมเหมือนกับซาดีกูเซไปคงภาวนากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหมเพื่อนบอกมึงเลื้ยมันไปดีกว่าเก็บไปคิดมันก็ลำบากอีกไม่ช้ามันคงจะฟ้าสว่างมีแต่ใกล้เช้าใจกำลังมึ่งเปิดหน้าต่างตอนที่คิดคำหนึ่งบอกเอาไว้เสมอ จะพาเราโคจรอ,อ๋กลับมาพบกันสักวันหนึง่งกลับไปดูคนที่อยู่ในความทรงจำคิดสม,มองตอนที่ปากงอมควันปล่อยควา,า,ค,วาคิดถึงม่นฉันได้ผ่านบน,นจะจะว่าลืมๆไม่ใจฉันลืมแล้วมีบางอย่างตรงกันและชีวิตฉันดำดิ่งมาเสายศาศาียสัตย์มนดำพูดอะไรไปเธอก็ไม่อยากทนฟงังพื้นดินหรือท้องฟ้ามันก็มีอาจลงทะเลาะเราก็้าไปทัมม้หมดที่เกิดที่ตกมันฉันเป็นคนทำขอให้เธอนั้นได้ทำตามจุดประสงค์ขอให้ชีวิตเธอมีความสุขประสงค์ขอให้ทุกอย่างนั้นมันดีและมันจะดีกว่าในตอนอยู่กับผมมีแค่เเื่ออขงราอีกเื่อได้แต่่บบอกกัเพน ออกมาบอดแต่ถามว่ามึงโอเคไหมและยันไปถามมันเธอจะจำเงินได้หรือเปล่ารอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนสาดที่กูเซไปผมภาวนาก็ฟ้าก็ฝนให้เธอไม่เป็นใครส่งคำว่ารักไปราวก็ฝนแล้วเธอจะเห็นไหมเพื่อนบอกมึงเลืมมันไปดีกว่าเก็บไปคิดมันก็ in me shy